นี่อ้ายบอกเออน้องอ้ายไฮเด้อเออข่อยเฮ็ดได้ต้องทาบอกไอ้อ้วน
พอตั้งสติเนี่ยหน่อยจังเลย
อ้ายเออสิไอ้ตั้งสติเนี่ยอ้ายอ้ายทายยังนี่
พอจะไปได้ปัด ได้ปัดผมได้ยังไง
พอได้เสยผมขึ้นจักคิ้วแน่
โอ้ยพ่อหล่อไอ้เหี้ยเลือกได้
อ่าตายเคียระบาดไหน ตาย บ่รอดอกตอน ไปหวาน บ่กล้าเว้าแห้ง
เฮ้ยมันมืดแล้ว
เห็นหุ่งอยู่ว่าไอ้มันมันเป็นแว่นยิงปลา
ไอ้อ้วนมึงรักไหมน่ะผู้หญิง รักไหม
บ่รักบ่ดะบักติล่ะ
ยกก่อนยกก่อนพี่ใหญ่ทา
แล้วมึงจะพักงานอีกสักเจ็ดวันไหม
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บ่ พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วผมผมเลิกแล้ว
ฮะ
ผมจะเป็นเนื้อมันเนี่ย
เลิกเลิกแบบไหนเลิกแบบไหน
ผมจะเลิกอยู่งานแล้วมันผมจะตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงาน
เลิกหยุดงาน อ่าเออ
อ่าพรุ่งนี้เจ็ดโมงเด้อป้าบอก
ผมจะตื่นแต่เช้าหยุด
โอ้ตายใส่แว่นให้มันห่างปานนี้
ผมจะตื่นผมจะตื่นแต่เช้ามาครับมาหาปลา
แล้วมึงมึงมึงเป็นอะไรมึงไม่อยากจะตื่นตอนเช้า
ผมขี้เกียจ
อ่ะขี้เกียจ
เออ เอาคำนี้เลยขอหาคำนี้เลย
เออเหี้ยจบเลยเหี้ยวิดีโอกู
ไม่ต้องบอกแล้ว โอ้พอละเอาเจาะจงหาได้ข่อยหลายพุ่นไปหาจุดเนี่ย
อ่ะกูอยากจะถามมึงจริงๆ
เอาบ่อ้ายก็คืออ้ายบ่จงเนาะจงเด้อล่ะ
แต่มึงก็บอกมาตรงๆแล้วก็จบแล้วกูจะสต็อป
เฮ้ยเบิดใจเลยเบิดใจเลย
เออ แค่ว่ามึงบอกว่ามึงขี้เกียจ
อ่า
แล้วมึงไม่เอาไอ้ตัวออกมาจากตัวมึงอะ
เดี๋ยวคอยไปทิมแล้วเอาไปเผาทิมแล้วไอ้ตัวขี้เกียจนะ
เออเอา เอาตัวขี้เกียจไปทิม
อันนี้อันนี้ตัวมาไหม
เอาไป
ตัวขี้
เผา
ตัวแม่นี่บ่นี่ตัวขยัน
เกียจ ตัวขี้เกียจ
ไม่มึงมึงจะเผาทิ้งแบบไหน
ตัวขี้เกียจเอาไปทิมแล้ว เอาแบบว่าเอาไปจี้ทิมเลยไปจี้ทิมเลย
คอยไผเขาไม่ได้เผาแล้วคอยคอยไปไปฝังเลยฝังบ่ให้มันฟื้นเลยตอนนั้น
ตัวนี้มันตัวอยู่ในตัวมึงนะอยู่ในตัวทุกคนแหละ
โม บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้วออกแล้วออกแล้ว
ตัวขี้เกียจอะ
ออกแล้วออกแล้ว
เอาออกแล้วนะ
แม่น
เออ
พี่สาวไลน์มา
แม่นกะ
มึงต้องเข้าทรงเข้าอะไรหรือเปล่า
ทำไมทีวีเปิด แม่ผมไม่ค่อยได้เปิดผมเอาไป
ฮะ ไม่
จ้างช่างมาติดตั้ง
ไม่ใช่มึงต้องเข้าทรงเปล่าเอามันออกไปหรือเปล่า
ได้เลยได้เลยแหละ
เขาส่ง ดะ เขาส่งแบบไหนล่ะ
บ่ได้ไอ้ต้องมามืออะ
ไม่
ไอ้เขียว
ไอ
มามือก็ดะตีเสียสิอาจสิลุกบ่ไหว
ไม่ใช่ไอตัวขี้เกียจอ่ะมันต้องเอาออกจากตัวมันก่อนอ่ะมึงจะมึงจะเอาออกมันแบบไหน
อ่าบ่
ออกไปแล้วเขาดึงเขาดึงออกแล้ว
สมมุติเด้อ ตัวขี้เกียจออกแล้วแต่ว่าตัวดะท่านได้ออกได้
ใครดึงออกไอ้เนี่ยเขาเข้าทรงหรือเปล่า
ค่อยเนี่ย เออช่วงแรกช่วงแรกเขาเขาส่งอยู่เขาดึงออกแล้ว
เขาส่งก่อน
ตอนนี้เขาดึงออกแล้วใช่ไหม
แม่นแม่นกะ
เออแสดงว่ามึงโอเคแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ยครับ
เมื่อวานนี้ผม
อ้าว